สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะคะ มีดเล่มนี้ก็ได้นำมารีวิวจะเป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เก่าบ้านๆ ขนาดความยาวเฉพาะใบ เจ็ดนิ้วครึ่ง รวมด้ามและฝัก สิบสาม นิ้วนะคะ ใบมีดเป็นรูปทรงปลาหมอนะคะ ใบมีดตอกลายน่องสิงห์นะคะ กลั่นแน่น เก่าเดิมๆ เก่าธรรมชาตินะคะ ใบมีดเก่าเก่า ท่านที่เข้ามาชมแล้วถูกใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ ทักทายมาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลย หรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ ทักทายกันเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลย เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ เฉพาะใบก็เจ็ดนิ้วครึ่งรวมด้ามฝักสิบสามนิ้ว ทักทายมาพูดคุยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เข้ามาได้ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ รุจิการเครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ